าก ในการที่เราจะลงลึกลงไปถึงสิบชั้น นะลงลึกลงไปถึงสิบชั้น ดังนั้นเราลองสังเกตดูครับ ธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยที่เปิดตัวมาห้าปีสิบปี เราลองเราเคยดูเขาไหมครับว่าเขามีสมาชิกกี่รหัส น่าจะยังไม่มีบริษัทใดที่เป็นสิบล้านรหัสนะ แต่ในดีแต่ในประเภทดีเซนเตอร์ไลน์เอ้ยประเภทของ ออกแคทเนี่ย ถ้าเราบริหารดีๆมันก็สามารถเป็นไปได้ นะมันสามารถเป็นไปได้ วันนี้ นะห้าคน นะ การแนะนำตรงห้าคน อยู่ใน กระดานที่หนึ่งเนี่ยสิบดอลสิบดอลลาร์ ถ้าเราดู เลเวลอยู่แล้วเนี่ยนะ การที่เราจะมีรายได้ ล้านบาทเฉพาะในในนี้นะ นะเราก็ใช้คนประมาณนี้ นะใช้คนประมาณนี้ ถ้าเราไปอยู่ กระดานสองสายงาน นะ <coughs> มันก็อาจจะน้อย แต่เมื่อน้อยเนี่ยท่านต้องขยับกระดาน อันนี้คือหลักของ OMC ทำไม OMC ต้องขยับกระดาน เพราะว่าการอยู่แค่สล็อตที่หนึ่งเนี่ย รายได้มันแค่นี้ อันนี้พูดเฉพาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้ส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้พูด ส่วนอื่นก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะ เพราะมันถูกบังคับด้วยโครงสร้าง ทีนี้เราลองดูครับการที่เราจะมีรายได้เยอะๆเนี่ยเราก็ต้อง รู้จักการขยับกระดาน มันถึงจะเกิดรายได้เป็นแสน นะจากจำนวนคน เท่าเดิม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ คน คือใช้คนเท่าเดิม นะ การที่มีรายได้เพิ่มก็คือ ต้องรู้การขยับกระดาน
วัน
นะ
อ้วน
หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดนะ
หนึ่งเพิ่มค่ะ
เราต้องรู้หลักการขยับกระดาน
ไข่
ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ
สิบวัน
ท่านถึงจะมีรายได้เป็นล้าน นะท่านถึงจะมีรายได้เป็นล้าน มันก็มีอีกกรณีหนึ่ง นะอันนี้คือทำในรหัสหลัก นะ อันนี้เราพูด อยู่ใน สองคนนะนะ สองคนนี้คือใน OMC ส่วนในรหัสหลัก รหัสหลักเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถอิสระ นะไม่ได้บังคับ คุณจะทำเท่าไหร่ยังไงก็ได้ นะ ดูเรื่องจำนวนคนก่อน ถ้าสองคน โอเคละความเป็นไปได้เนี่ยไปได้ง่ายมากใช้คนไม่เยอะ แล้วถ้าเกิดขยับไปสามล่ะ มันก็ยังได้อยู่ถูกไหมครับเพราะคนยังไม่ถึงแสน ความน่าจะเป็นยิ่งเป็นไปได้ วันนี้ในรหัสหลักของท่านเนี่ย ท่านลองไปเพิ่มคนมาสักคนดูเดียว นะลองไปเพิ่มคนมาสักคน นะ ลองเพิ่มคนมาสักคนหนึ่ง
เดี๋ยวบอก
ใช้คนไม่เยอะ อันนี้โมเดล
เดี๋ยว
สามคน
จะขาย
นะโมเดลสามคน
ตอนเป็นเนื้อหายายก็อยู่
เราสามารถทำในรหัสหลักเราได้ไหม ได้ ถูกไหม ในรหัสหลักเราเนี่ยทำเลยวางเป้าหมายเลยทุกคนทำ กี่รหัสอะไรก็ว่าไป วันนี้ถ้าเกิดเรารอแต่หนึ่งสองเจ็ดอ่ะ เรารอแต่สองคนที่จะแตกกันไป แล้วถ้าเกิดเราไปเจอคนที่ไม่ทำงาน มันก็เหมือนมันล้างกันอยู่นะ <coughs> ระบบกำลังวิ่งไปหน้าแต่มีคนเดินถอยหลัง นะมีคนเดินถอยหลัง ดังนั้นการที่จะทำให้ระบบมันเดินไปข้างหน้าได้ มันก็ต้องเพิ่มคนในรหัสหลัก นะครับเพิ่มคนในรหัสแล้วเอาคนในรหัสหลักเข้าไปใน OMC นะเข้าไปใน OMC การสปอนเซอร์คนห้าคนเนี่ย ผมว่า มันคือความท้าทาย มันไม่ใช่ความยาก มันคือความท้าทาย ความท้าทายที่จะมีรายได้ข้อนี้ครับ แค่ห้าชั้น กับรายได้หนึ่งล้านบาท แล้วใช้คนแค่นี้ นะใช้คนแค่นี้ ดังนั้นตรงนี้เราจะเห็นนะว่า รหัสหลักเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของ OMC เพราะทุกคนเมื่อมีคนใหม่ต้องไปอยู่ในรหัสหลัก แล้วพาคนกลุ่มนั้นเข้ามาใน OMC ดังนั้นถ้าเกิดเข้ามาแบบนี้ท่านจะไม่มีความรู้สึกเลยว่าเอ้ยทำไมคนนี้ไม่ทำงานคนนั้นไม่ทำงานท่านจะไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลย นะ ดังนั้นเราจะต้องไปดูเรื่องรหัสหลักของเราด้วย นะดูเรื่องรหัสหลักของเราด้วย นะ อ่าอันนี้ก็ให้กับทุกท่านได้ดู ยิ่งเราสปอนเซอร์คนเยอะ เท่าไหร่ นะ เป้าหมายของเราเนี่ยมันก็จะ พบเงินล้านได้ง่ายขึ้น นะพบเงินล้านได้ง่ายขึ้น เช่น ตรงนี้อยู่แค่กระดานที่ ห้าถูก เออโทษทีอยู่กระดานที่หก การที่มีเป้าหมายหลักล้านเฉพาะข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยนี่ฮะมันก็อยู่ตรงนี้ ก็แค่ห้าชั้น ถูกไหม ไม่จำเป็นต้องรอให้ครบสิบชั้นแล้วจะมีรายได้เป็นล้าน ตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้นะว่าการทำ ยูนิเลเวล เนี่ย มันอยู่ที่เราครับ ถ้าเรามีแค่หนึ่งสาย มันก็ ไม่ได้เยอะนะ มันก็แค่พอกินพอใช้เนี่ย วันนี้เราลงทุนที่จะคุยกับคนแล้วเนี่ย ถ้าลองไปวางแผนเรื่องของรหัสหลักของท่านด้วย นะ ทำรหัสหลักของท่านให้โต แล้วส่งคนเข้า OMC วันนี้ถ้าเกิดคนไปโตใน OMC ซึ่งมันอาจจะโตช้าเพราะมันใช้แค่สอง หนึ่งแตกสองมันจะช้า นะ เราก็ต้องมาเน้นเรื่องของรหัสหลัก ด้วย เป็นการช่วยกัน ไม่อยากให้ทุกคนไป ไปเหนื่อยอยู่คนเดียวใน OMC แล้ว ก็เกิดคำพูดขึ้นมาว่า ฉันทำอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่เห็นคนอื่นทำเลย ทำไมฉันต้องไปช่วยเขาด้วยใน OMC นะครับ นะไม่อยากให้ท่านคิดแบบนี้ การที่ไม่คิดแบบนี้ก็ท่านก็ต้องไปทำที่รหัสหลักแล้วส่งผล OMC เดี๋ยว OMC มันจะโตตามด้วยระบบของมันเอง นะครับหมอก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ยูนิเลเวล เนี่ยนะมันอาจจะดูน้อยนิด นะ อันนี้ผมเปิดเข้ามาดูในระบบนะ ของ รหัสสมาชิกท่านหนึ่ง อันนี้เฉพาะรายได้ในส่วนของ ยูนิเลเวล ไหมใช่ ท่านเห็นนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสาม มันคือ โอ ซี แต่ท่านดูการมาของมันครับ ห้านาทีที่ผ่านมา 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 ยี่สิบสาม เอ้ย มิลลินี่ก็คือวินาทีเนาะ ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบ ท่านดู ที่มาของมัน นะ แทบจะมาทุกนาที แล้ววันหนึ่งถ้าเกิด มันมาทุกนาที นะหกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง เป็นหนึ่งวันใช่ไหม ถูกไหม อ่า หกสิบนาทีคูณสิบสองคูณยี่สิบสี่ แปดสิบสี่ชั่วโมงเป็นแปดสิบสี่ ได้ผมคูณถูกไหมเนี่ย แปดสิบสี่เหรอไม่ใช่ดิหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงวันนึงมียี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเกิดวันนึงเนี่ย ยูนิเลเวล เนี่ยมันมาทุกนาทีอะทุกท่าน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วมันเป็นไปได้ด้วย มันเป็นไปได้ครับ มาทุกนาทีมาทุกนาทีครบยี่สิบสี่นาที ท่านเปรียบเสมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยใช่ไหม นะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง มีหลายสาขา นะ ต่อให้มันมาแค่ หนึ่งเหรียญ โอ ซี หนึ่ง โอ ซี คูณไป โอ ซี ละ สิบเอ็ดบาท ท่านสามารถมีรายได้วันละล้านได้ อันนี้คือ เวอร์ชันสามทำไมถึงบอกว่ามันสุดยอด ทำไมว่ามันเจ๋ง นะ ดังนั้นตรงนี้การที่จะมาได้แบบนี้มันต้องใช้อะไรด้วยครับ ใช้คน ใช้คนครับ ที่มันจะมาแบบนี้ได้ ดังนั้นเราจงมุ่งมั่นครับในการที่จะ สร้างทีม อย่าทำงานคนเดียว อย่าเข้ามาโดยเข้ามาแล้วเข้ามาแค่คนเดียว เพราะทุกคนทำเหมือนกันคือแค่สองคน มันจะเกิดพลังทวีคูณกัน วันนี้ท่านลองตั้งใจฝึกฝืน ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดดูโดยเฉพาะการสปอนเซอร์คน มันไม่ถนัดเลยมันไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่รู้จะเริ่มต้นท่านลองฝึกดูครับ ถ้าท่านฝึกได้ ผมว่าท่านก็จะมีรายได้แบบนี้ ท่านก็จะมีรายได้แบบนี้ นะครับ ดังนั้นก็ ฝากไว้นะครับวันนี้พูดเรื่องอะไรบ้าง พูดเรื่องการ ดูแลรหัสหลัก ที่มันจะส่งผลไปสู่รหัส OMC ดูแลเรื่องอ่าพูดเรื่อง การสร้างทีม โดยการยึดโมเดลหนึ่งสองเจ็ด ทำให้มันเกิดครับ ส่วนในรหัสหลักของท่านเราไม่ได้สปอนเซอร์แค่สองคน หลายๆคนสปอนเซอร์สามสิบ สี่สิบหลายๆคนสปอนเซอร์เป็นร้อย นะเรื่องการสร้างคนสร้างองค์กร นะท่านก็จะเห็นผลลัพธ์ ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้เร็ว ขึ้นนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับจับมือไปด้วยกัน ทำงานไปด้วยกัน เราคือพี่เราคือน้องเราคือกัลยาณมิตร ในการทำงานร่วมกัน เราจะติดกระดุมของการทำงานออแคสอย่างถูกต้องให้กับทีมงานของเราทุกๆคน นะครับคืนมาให้กับพี่เจียมครับ
ว้าว ขอบคุณมากค่ะท่าน เห็นไหมคะทุกท่านว่าท่านโค้ชยุทธมาทีไรเนี่ย ทำให้พวกเราได้รู้อะไรที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับ OpCat มากมายค่ะ ยิ่งเป็นเรื่องแผนของแผนการตลาด หรือไม่ก็เป็นเรื่องตรวจสอบหลังบ้านเนี่ยค่ะ ท่านโค้ชยุทธจะมีมาเติมเต็มให้พวกเราตลอดเนาะ เจียมก็ได้อยากได้ได้รู้จากห้องนี้แหละค่ะว่าที่เจียมจบป สี่ เนี่ย เจียมมาทำ OpCat ได้อย่างไร ในเมื่อมันภาษาก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด เนี่ยค่ะ เจียมก็ได้จากท่านนี่แหละ ที่มาคอยเติมเต็มเนาะคอยมาชี้ว่าเรากดไปปุ่มไหนปุ่มไหนเพื่อที่จะได้รู้ เอ่อเรื่องของ OpCat เรื่องของหลังบ้านนะคะ เราไปตรวจสอบหลังบ้านยังไง เราจะมีรายได้เป็น ยูนิเลเวล ได้ยังไง แล้วก็ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการมีรหัสหลักไว้รหัสหนึ่งเพื่อป้องกันการ การผิดพลาดเนาะว่าเราอ่ะเข้ามาใน OMC แล้วพาเพื่อนเข้ามาแล้วเกิดเพื่อนอ่ะไม่ทำอะไรเลยมาฝากรหัสไว้เฉยๆแล้วทางรหัสหลักของเราอ่ะมันก็ยังเป็นยังพอมีความหวังว่าเราอ่ะจะหาเพื่อนเข้ามาในตรงนั้นได้อีกช่องทางหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีรายได้เพื่อว่ารหัสหลักของเราอะค่ะเป็นเป็นรายได้ที่เป็นค่าน้ำมันรถค่ากินค่าอยู่ ค่าชีวิตประจำวันของเราค่ะค่าน้ำมันที่จะเดินทางไปหาเพื่อนไปหาผู้มุ่งหวังอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเราก็จะเอาในรหัสหลักมาใช้เนาะเพราะว่าของ OMC อ่ะ อ่าเราก็จะมาเรียงร้อยกันหนึ่งแตกสองหนึ่งแตกสองซึ่งจะมองว่าเออบางคนก็อาจจะมองว่ามันช้าเนาะมันช้าไม่ทันกินทันใช้ แต่ท่านดูสิคะเราทำงานมากี่วันเองเพิ่งจะสิบห้าวันเองก็เป็นเอ่อเป็นอะไรที่เวลาเพิ่งจะเพิ่งจะเข้ามาเนาะว่าเราเพิ่งทำได้สิบห้าวันเองอ่ะครึ่งเดือนเองอ่ะ เต็มไปถึงชั้นที่เจ็ดที่แปดแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆค่ะแล้วก็ เราก็จะได้รู้ไงคะว่าเออการทำงานแบบนี้แบบนี้ก็เพราะว่าท่านโค้ชยุทธนี่แหละมาเติมเต็มให้เราฟัง ท่านจะไม่อัดเฉพาะรายได้แผนการตลาดอะไรอย่างเดียวนะอ่ะหรือว่าเรื่องอัพกระดานให้เราอย่างเดียวนะแต่ว่าท่านจะมาให้ความรู้ว่าเราไปแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันไปรหัสหลักมันเป็นแบบนี้มันไป OMC มันเป็นแบบนี้เราจะได้เข้าใจแล้วเราก็จะได้ทำงานอย่างสบายใจเนาะ ก็เป็นอะไรที่ อ่าการดำเนินอ่ารายการของเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายด้วยการเติมเต็มของผู้นำที่สุดยอดมากๆแล้วก็วันนี้ก็มี อ่าทั้งหมดมาเปิดไมค์แล้วก็ วาย ไอ Joy ทั้งแชร์ประสบการณ์เนี่ยรวมทั้งหมดสิบหกท่านค่ะก็เป็นอะไรที่สุดว้าวมากๆเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาเปิดไมค์และเปิดโอกาสให้ตัวเองในวันนี้เนาะ ก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วเจียมก็ขออ่า อนุญาตปิดห้องประชุมเราแต่เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณมากๆทุกๆท่านนะคะที่มา วาย ไอ Joy มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มาเติมเต็ม ทุกๆท่านมีความสำคัญค่ะพวกเราเหมือนกันค่ะคนที่มาฟังเนี่ย ก็มีความสำคัญค่ะถ้าเรามีแต่คนพูดอย่างเดียวไม่มีคนฟังเลยห้องประชุมห้องนี้ก็จะไม่สมบูรณ์ค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ เอ่อ ขอปิดห้องประชุมค่ะสวัสดี